จาก FC ส่งมาขายนะคะ เป็นเหรียญหมุนเวียนค่ะ เหรียญสตังค์ทอนนะคะ สตังค์ทอนเหรียญหมุนเวียนที่ป้านาถรับซื้อก็จะมีพศสองห้าสี่หนึ่งสองห้าสามหนึ่งสองห้า
ผมยอม
สามสี่อุ้ยสวยค่ะอ๋ออันนี้พศสองห้าสี่สาม
เกาะกระแส
ตังทอนพศสองห้าสี่สาม
พี่น้องไม่ว่าภาพ ไปไหนมันก็ยังวิ่งครับผม
สองห้าสี่สามเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ บิลไม่ต้องส่งมานะคะ เพราะว่าเหรียญพวกนี้ยังเยอะอยู่นะคะ เหรียญคัดเอาค่ะ ยังบินอย่างเงี้ยขายต่อไม่ได้นะคะ ขายต่อไม่ได้ค่ะนักสะสมไม่เอานะคะ
เมื่อวานผมทำพี่น้อง
บิลไม่เอา เอาเหรียญที่
ผมก็เลยมานั่ง
สภาพสมบูรณ์พร้อมที่จะสะสมอะค่ะ
ผมเนี่ยไปดูช่องธรรมะ
หนึ่งร้อยเหรียญเหรียญละสิบห้าบาทหนึ่งร้อยเหรียญก็หนึ่งพันห้าร้อยบาท
แบบว่าอาจารย์มาเล่าเรื่อง
เหรียญกระสาบ
โอวาทปาติโมกข์พรหมวิหารสี่
หมุนเวียนหรือสตังทอนนะคะ เหรียญที่รับซื้อก็คือสองห้าสามหนึ่ง
ท้องถนนแล้วก็
รับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท
ที่หลังคือ
สองห้าสี่หนึ่ง
อะไรที่มันตก
สามสิบถึงห้าสิบบาท
เวลา
สองห้าสี่สองยี่สิบบาทสองห้าสามสี่ยี่สิบบาท
ผมก็เลยไป
สองห้าสี่สามสิบห้าบาทค่ะเอามาดูต่อกันอันนี้สองห้า
โอ้โหทำเสร็จแล้ว
สองห้าสี่สามสองห้าสี่สาม
มันก็ไปเลย
รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทจำนวนผลิตนะคะสองห้าสี่สาม อุ้ยขออภัยค่ะจำนวนผลิตค่ะ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเหรียญนะคะสองห้าสี่สาม ถือว่าจริงๆถือว่าไม่เยอะนะคะหนึ่งล้านหนึ่งล้านถือว่าไม่เยอะ
ว่า
เพราะว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนเป็นเหรียญสตังค์ทอนอยู่ในระบบอะนะ
เท่าไหร่เรายังไม่ได้ลง จะทำเป็นภาพเดียวเป็นแนวความ อะไรประมาณ
ขนาดเหรียญหมุนเอเหรียญอะไรนะเหรียญที่ระลึกอะเหรียญสะสมเหรียญที่ระลึก
ตอนแรกผม ปูข้างๆไง
จำนวนผลิตที่น้อยที่สุดก็คือหนึ่งล้านเหรียญนะอันนี้ก็หนึ่งล้านกว่า หนึ่งล้านเหรียญเหรียญหมุนเวียนเขาเขาเป็นเหรียญที่ใช้จ่าย
การ์ตูนเนี่ยคลิปนึงมัน
แต่ นะ
คลิปผมล่อ
มาดูต่อ
ห้านาทีนี้เนี่ยแต่ว่าซอย
อันนี้
ใช้เวลานาน
พศสองห้าสี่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 เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องดู
คิดดูว่า
พศสองห้าสามสี่
ผมคิดดูสิ
เนี่ยค่ะเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะพศสองห้าสามสี่
พี่น้องอะไร
รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท
โดยเฉพาะแนวของภาพเนี่ยผมเจอมาเยอะ
พศสองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญ เป็นตัวติดผลิตน้อยเหรียญบล็อกนี้นะคะสองห้าสามสี่ ค่ะเข้าใจว่าเป็นบล็อก
กับ เอ ไอ ด้วย
ต่างประเทศค่ะเห็นหลายคนข้อมูลจากหลายแหล่ง เขาบอกเป็นเหรียญที่ผลิตจากต่างประเทศพนักก็ดูว่าก็น่าจะใช่เพราะอะไรว่า เขาสวย
สดมีคนดูแค่สิบ
ตัวหนังสือเขาจะเล็กคมชัดมากนะคะสละสลวยคมชัดมากผิดกับ
เนี่ย
เนี่ยตัวหนังสือเขาไม่เหมือนกันเห็นไหม
จำนวน
ตัวตัวเลขตัวหนังสือไม่เหมือนกัน
มันอยู่ที่ว่า
ไม่เหมือนเลย
สร้าง
อันนี้จะใหญ่กว่าเยอะหนา แต่สามสี่นี้จะบางจะคมชัดกว่าเยอะ
รันคิวบ่อยๆ ใช่ครับผมนะซึ่ง
เป็น
สนใจนะครับพี่น้อง
สองห้าสามสี่เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่
ผมเคยทำมาพี่น้อง คนเราเชื่อเรื่องของการ
ห้านะคะ อันดับหนึ่งก็คือสองห้าสามสาม
แต่ผมยังไม่ได้
สองห้าสามสามจำนวนผลิตหนึ่งร้อยเหรียญ
คือ
สองห้าสามหนึ่งอันดับสองจำนวนผลิต
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะ
หกหมื่นสองร้อยเหรียญ
คิดไม่ดี
สองห้า สี่หนึ่งค่ะ อันดับสาม
คน
จำนวนผลิตเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญ
ปุ๊บ
สองห้าสี่สองอันดับ
ความคิดของเราในช่องของเรา
ห้าอันดับสี่ค่ะ อันดับสี่สองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ
เปิด เรื่องวิ่งทั้งวัน
สองห้าสามสี่
แต่ก็อยากจะลอง
อันดับที่ห้าจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญเนี่ยค่ะน่าเก็บสะสมนะคะน่าเก็บเนี่ย
เรื่องเปิดลง
ที่ที่ป้านาถแนะนำให้เก็บเหรียญ
นะครับเพราะว่า
เหรียญหมุนเวียนนะคะ เพราะว่าส่วนต่างเขาน้อย เราซื้อในราคาที่ไม่สูงจากหน้าเหรียญมากนัก ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็มีโอกาสก็เก็บเองก็ได้ หลายคนนะคะที่เริ่มเก็บเองโดยการที่ไปแลกมาแลกจากที่
วัดจาก
ตู้หยอดน้ำต่างๆ ตู้หยอดน้ำดื่ม
ของเราคือทำแล้วมีความ
ตู้เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็เอามาคัดหาพศที่เราต้องการ
นะครับ
ก็ได้นะคะ แบบนั้นก็ได้อีก
มีรายได้
ก็ประหยัดไปเลยค่ะ
ลองเองเนี่ย
แล้วก็จะมาพศอะไรต่อ พศสองห้าสี่สอง
ถ้าลอง
โอเคสี่สองมีเยอะดิ เดี๋ยวจะปนได้ไม่ต้องแยก พศสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท พศสองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ
ความเสี่ยง
นะคะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทอ้อ
เพราะว่า
ชำรุดแบบนี้ไม่เอานะคะ ไม่ต้องส่งมาค่ะ แบบนี้ถือว่าเป็นชำรุดนะคะ ไม่ต้องส่งมาค่ะ ใช้ไม่ได้ค่ะ นักสะสมไม่เอาแน่นอน